สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบอีกครั้งหนึ่ง กับเกมที่มีชื่อว่า Hidden Folk วันนี้เรามาต่อกันที่ด่านที่ 4 นะครับ ด่านแคมป์ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละ ด่านมันก็ใหญ่โตมโหฬาร ผมว่าผมจับทางเกมนี้ออก พอจะออกแล้ว อย่างแรกผมก็ต้องดูว่าแต่ละส่วนมันคืออะไรกันบ้าง อย่างตรงนี้ก็คน กับบ่อน้ำ เดี๋ยวนะ นี่จระเข้ ทำไมมันอยู่ตรงนี้อ่ะ อันนี้ไม่กลัวกันเหรอเนี่ย คนพวกนี้มันสตรองกันจังเลย ด้านขวานี่ก็เป็นที่จอดรถ ตัวนี้ก็อะไรเนี่ย มัน ประท้วงอะไรกันหน้าห้องน้ำ ต่อแถวเข้าห้องน้ำกันอยู่เหรอ มีล้างมือด้วย มาเรื่อยๆ นี่เป็นเต็นท์ เต็นท์ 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 โอ้ กองไม้อะไรก็ไม่รู้ ไปด้านซ้ายบ้าง นี่พอซูมภาพออกผมว่าภาพมันก็แบบ เบลอๆนะ เหมือนว่า detail มันจะเยอะเกินไป นี่มัน เดี๋ยวนะ มันคือ รังผึ้งใช่ปะ ฟาร์มผึ้ง ประมาณนั้น แล้วก็สวน เขาเรียกว่าอะไร สวนสาธารณะเหรอ มันมี 12 อย่างให้หานะ อย่างแรกก็ ไอ คนเก็บผึ้ง เอ้ย คนเก็บน้ำผึ้งดิ ไอ้นี่ก็ คนจับผีเสื้อ ส่วนคนนี้คนตัดไม้ โอเคนะ นี่ เคซี่เจสซี่อีกแล้วเหรอ มึงนอนอีกแล้วเหรอ นี่อะไรเนี่ย พระอาทิตย์มันส่องสว่างเกินไปในวันนี้ แต่มึงนอน เฮ้ย ปิกาจูก็มา มาผิดเกมหรือเปล่าฮะ มอนสเตอร์โม เดี๋ยว มันจะเป็นหมีหรือเป็นค้างคาว กล้วยแหละ เห็ดทัฟเฟิล กระต่ายดำ ไอวาน อีวาน เต่า แล้วก็ ฮะ ให้หาแมงมุม ตัวกระติ๊ดหนึ่งในนี้เนี่ยนะ เอาละครับท่านผู้ชม เริ่มกันที่คนแรกเลยดีกว่า นักเก็บ น้ำผึ้ง มันก็ต้องอยู่กับผึ้งใช่ปะ ผึ้งมันก็อยู่ข้างบนนี้ ไอ้นี่ใส่หมวก ไอ้แบรี่ใส่หมวก ใช่คนนี้ปะ ไม่ เอ้ยนี่ นี่ฉันไม่พ้นหรอก
Hello.
ใหม่ ชื่อโคตรไทย ผีเสื้อ เอ้ย ผีเสื้อ แต่ไม่เห็นมีคนที่มันถือไอ้ตะกร้อนี้เลย ไม่ใช่ตะกร้อตะข่าย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผีเสื้อ นี่ปะ น่า ไม่ธรรมดา มาถึงคนตัดไม้ มันบอกว่ามันยืนอยู่ตรงหน้า ไอ้ ลาชาเลนจ์ของมันอะก็คือต้นน่าจะเป็นต้นไม้ปะ แล้วต้นไม้มันไม่ได้มี <laughs> มันไม่ได้มีต้นเดียวในเกม ถ้าคุณผู้ชมเจอก็บอกผมด้วยแล้วกันนะ จะบอกยังไง เอาเป็นว่าข้ามไปก่อน เคซี่เจสซี่ นอนอยู่ โอ้โห คนขนาดนี้จะเจอเอ้ย เดี๋ยวนะ มีคนนอน อือหือ แหมแม่คุณ นูดมันเลย นูดลมหุบได้ เดี๋ยว น่าจะอยู่แถวนี้ นี่ไง มานอนอยู่ตรงนี้ ต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย ต้องขยับได้ดีวะ นี่อะไร นี่ปิกาจู มันบอกว่าปิกาจู อยู่ในเต็นท์ ที่มันอยู่ข้างๆไอ จุดปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ฮะ ปิกาจู ติดโซเชียลเหรอครับ อ้าว อยู่ข้างๆนี่เลย นี่ <laughs> มาผิดเกมเปล่า โปเกมอนมายังไงเนี่ย นั่นน่ะอยู่ในเต็นท์ เต็นท์ไหน นี่ อ้าวเปิดได้อีก ไอ้แกเปิดเต็นท์ฉันทำไม ฉันกำลังดูหนังโป๊อยู่ ไปเลย <laughs> ฟังเสียงมันดิ อู้ อู้ โอเค ไม่กลัวแล้ว มาต่อที่ Monster Mo มันบอกมันกำลังดูไอ้พวกกลุ่มคนเนี่ย อยู่ในที่ไกลๆอยู่ อยู่ในที่ไกลๆเหรอ ก็ต้องไม่ได้อยู่ใน ไม่น่าจะอยู่ในนี้ป่ะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เอ๊ะ ส่งสัญญาณไฟ ใครเจอ monster บ้าง ใครเจอ monster บ้าง ตัวเป็นหมี มีปีก เป็นค้างคาว นี่ป่ะ ขึ้นไปนอนอะไรในนั้นวะ น่ะ ไม่ยากเลยอะ เสียงใช้เสียงมึงเหรอเนี่ย <laughs> คือในเกมนี้คือผมเจอหลุมนี่ผมต้องกดทุกอันเลย เผื่อว่ามันจะมีตัวอะไรโผล่มา บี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  ต่อไปใคร กล้วยอีกแล้วเหรอ ทำไมเจอแต่กล้วย เกมนี้บ้ากล้วยกันหรือไง มันบอกว่ากล้วย ปาร์คอยู่ใน ตะกร้าผลไม้ ตะกร้าผลไม้เหรอ มันต้องอยู่ในหมู่คนนะดิ เอ้า นี่ไม่ใช่ตะกร้าผลไม้เหรอ ด่านต่อไป unlock แล้ว แต่ไม่เอาอยู่ต่อ อยู่ต่อดิ เดี๋ยวก่อน ทำไมเจอเต่าวะ อ๋อ มันบอกว่า เต่าไอ ลาฟาโล แห้งอยู่ เดี๋ยว แห้งตายอยู่ในพระอาทิตย์ ตายแล้วเหรอเนี่ย ไว้อะไร5วินาทีให้กับมัน 1 2 3 4 5 จบไป ต่อ หลุม ใช่ปะ ไม่ใช่ พ่อไอ้ราฟาเอโลเนี่ย ไม่ใช่ นี่กล้วยป่ะ ไม่ใช่ ผมมันไม่ เดี๋ยว ทำไมมันมีตัวบีเวอร์อยู่ สร้างเขื่อนด้วยเนี่ย บอกแค่นี้ยังจะสร้าง กล้วย กล้วย เจอกล้วยไหม เดี๋ยวนี้อะไร เฮ้ย คุณผู้ชม มีเสียงด้วย เสียงเดียวกับกีตาร์เลยเหรอวะเอ๊ะ เอามาทำไมไม่ต้องการ อยู่ไหนวะกล้วย นี่ป่ะไม่ใช่ นี่ป่ะไม่ใช่อะไรอ่ะหมวก นี่ป่ะ ไอ้ เจอแล้ว หมาเสียงงี้เหรอวะ น่ะ <laughs> เสียงเหมือนแบบ อดข้าวมา10 วัน เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมึงมีสำลักควันเอ้ยสำลักน้ำลายตัวเองวะ นี่คือแบบว่าเขามาจับโปเกมอนกันใช่ไหมเนี่ย นี่ดูดิมีโปเกบอลด้วย ปิกาจูนอนอยู่ในเต็นท์มีเต่า นี่อะไรอ่ะ ต่อไปอะไร ทัฟเฟิล บอกว่าทัฟเฟิลอันนี้ เดี๋ยวอะไรคือ hog ขอเปิดดิก่อน แปลไม่ออกเหมือนกัน เดี๋ยวก่อนนะ hog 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 มันแปลว่า หมู อ๋อ คุณผู้ชม รู้หรือเปล่าว่าเห็ดทัฟเฟิลอ่ะปกติมันจะอยู่ใต้ดินใช่ปะ ใต้หิมะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอแบบ คนที่เขาจะหาเห็ดทัฟเฟิลกันนะเขาจะใช้พวกหมูไม่ก็หมาหา ผมก็ว่าไม่รู้เหมือนกันนะ คิดว่าแบบประสาทสัมผัสมันอาจจะแบบ ดมได้ ว่าแต่ว่าหมูอยู่ไหน ซูมเอาก่อนนะ หมู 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 นี่ปะนี่หมู ลูกหมู3 ตัว ระวังเจอหมาป่ามากินนะเว้ย นี่คือแบบ หมูแล้วก็เอามา ปิ้งบนไฟเนี่ยใช่ ดับไฟก่อนเดี๋ยวหมูรอดเอ้ยเดี๋ยวหมูตาย แน่ มีหลุมต้องขุด ธรรมดาซะที่ไหนฮิฮิ ต่อไปอะไร แบ็คบิตตี้ มันบอกว่ามันอยู่กับ เพื่อนของมัน อยู่ในรู อยู่ในรู นี่ปะ ไม่มีอะไร อยู่ในรู อยู่ในรู เดี๋ยวนี่ ไอคนตัดไม้นี่หว่า โชคดี เดี๋ยวหาต่อไปนี่คือใคร อีวาน <coughs> แอะ ขออภัย มันบอกว่าอีวาน ผูกตัวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็นอน เดี๋ยวเราต้องหากระต่ายก่อนดิ นี่ปะ ไม่ใช่ อีวานมันต้องนอนราบดิ ในนี้มีอะไรไหม เฮ้ยกระต่าย วิ่งไปไหนอ่ะ มีรู อ๋อมีรูอีก อย่างนี้ต้องมีอีกดิอันนี้กดไม่ออก นี่ไงรู มาสองตัวเลย มันบอกบัดดี้แต่มันมีอื้อเลยนี่สีดำ เอา ต่อไป แมงมุม ถ้าผมแปลไม่ผิดนะมันบอกว่ารสชาติเหมือนกับ ไอเห็ดที่โดนทอด ถ้าเห็ดที่โดนทอด ก็น่าจะอยู่กับกลุ่มคนที่มันทำอาหารปะ ไม่รู้มีรู้ไม่ใช่ มีรูก็ต้องกด เอาขวานมาทำไม อารมณ์เหมือนกับ ไอ้นิทานเด็กที่มันเอาขวาน ทำขวานตกน้ำอ่ะ นี่ปะไม่ใช่ ในนี้มีอะไรในนี้มีอะไร ไม่มีไอ้นี่อะไร คือแบบคำใบ้นี่ โคตรกว้าง มีรู ตุ๊กตาหมี มันมีอะไรในต้นไม้ไหม เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมไปด่านต่อไปก่อนแล้วกันถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนรู้ว่ามันอยู่ไหนก็ พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์นะ ไปต่อไป ด่านฟาร์มอ๋อนี่มันคือ ไอ้ที่แบบว่าที่เขาให้หาใช่ป่ะว่ามันอยู่ไหน อ๋อมันอยู่ในเต็นท์ ไอ้แมงมุมอยู่ในเต็นท์โอเคอะ ไอ้นี่มันให้หาแค่3อย่าง อันแรกให้หาชาวนาที่ชื่อ เดี๋ยวอ่านไม่ออก Red YS เหรอ อันที่สองให้หา เขาเรียกว่าอะไรอะ สามง่ามอะ นี่ก็ ดอกไม้ที่หายากแต่นี่หาง่ายเลยอยู่นี่ <laughs> ชอบอยู่ดีอะหมาไอ โอเค นี่มันบอกว่าไอ้ ที่เกี่ยวข้าวไม่ใช่ที่เกี่ยวข้าวสามง่าม vs เฮ เฮนี่มันเหมือนกับชื่อ ไอ้พืชชนิดหนึ่งนะ01คืออะไร และนี่มันเสียงอะไรอ่ะแตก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  เสียงรถคันนี้เหรอ เดี๋ยว01นี่ อะไรวะ อยู่ใต้กองนี้ เอ้าขยับได้ อ๋อ สกอร์นี่เอง โดนทับอยู่ เดี๋ยวทำไมมันลดน้ำอ่ะฮะ อ้าวไม่โตต้องรดน้ำด้วย เอ้ย นี่ไง ดอกไม้หายากมันบอกว่าต้องรดน้ำต้นไม้ มันถึงจะเห็น โอ้โหล้ำลึก ไปฟาร์มต่อ <gasps> โอ้ เอ๊ะแต่มันยังเล็กกว่าด่านนั้นนะ นี่มันให้หาแค่8อย่างเองโอเคอันแรก มันบอกว่าไอ้ นักป่าไม้มันกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ เฮ้ยนี่ อะไรเนี่ย ถึงเวลาที่จะ ทำผลฟิสิกส์ที่เกี่ยวกับไอ้ผลไม้ของ ที่โดนหัวของนิวตัน ก็ต้องต้นไม้ต้นแอปเปิลป่ะ เดา มันบอกว่าไอ้แฮร์รี่เนี่ยมันพูดว่า ฝูงวัวที่หายไป ไม่ฝูงวัวที่ล่องหนมันก็ยังเป็นฝูงวัวอยู่
Hello.
บ้าไปแล้ว นีโดนี่ทำอะไรเนี่ย มันบอกว่า ไอ้นีโดอ่ะ อาจจะไม่ได้อยู่ในไอ้กองฟางที่แบบ เรียงกันเป็นชั้นๆอ่ะซ้อนกันอ่ะ แต่เธอรู้วิธีการหมุน คืออะไรวะ นี่ก้างปลา ก้างปลาก็มีเหรอ วัวเก๊ก็มี บอกว่าวัวเก๊มันถึงจะขยับไม่ได้ แล้วมันบางทีมันก็อาจจะมีความรู้สึกบ้างนะ นี่อะไร สแกโคหุ่นไล่กา มันบอกว่ามันชอบไอ้ต้น หวีดนี่มันเหมือนกับต้นข้าวป่ะ Want his area to be water ก็แบบ อยากให้ พื้นที่แถวๆนั้นมันมีน้ำอ่ะ ชื้นๆอ่ะ แล้วก็ มันจะโชว์ตัวเองตอนที่ไอ้ต้นในพวกนั้นมันโตขึ้น ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ มันต้องมีไอ้รถน้ำอีกสักคันหนึ่งแน่ๆเลย ไปรถไอ้ ต้นในเนี้ยให้มันโต น่าจะใช่ อันนี้ชิคเก้นเช็ค ชัก มันบอกว่ามันไปไม่ค่อยได้ไปใน <coughs> ไม่ ลิ้นมันพันกันขอโทษครับ มันบอกว่า มันไปไหนไม่ได้ไกลเท่าไหร่อ่ะ แต่อย่างน้อยมันก็อิสระแล้ว อยู่ในท้องงูปะวะ <laughs> โอเคอ่ะ มาเริ่มกันที่อันแรกดีกว่า เดี๋ยว นี่อะไร ต้นแอปเปิ้ล อ่ะ ช่วยเก็บ ช่วยเก็บ ติ๊ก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 ช่วยเก็บ ช่วยเก็บ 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 เนี่ย อ้าว โดนหัวมัน นี่นิวตัน อ๋อ มันชื่อนิวตันเลย แหม นั่งสบายอยู่ใต้ต้นแอปเปิลรอกินของฟรีละสิ ช่วยตัดต้นไม้ ไอ้นี่ มันต้องอยู่ในป่าสิ ใช่ปะ มันเป็นคนที่แบบว่าหาพวกแบบอารยธรรมอะไรพวกนี้ นี่อะไร เอ้ยใช่คนที่ด่านเมื่อกี้ป่ะ ที่หาไม่เจอ เฮ้ย ฟาร์มแกะฟาร์มวัวฟาร์มหมู แล้วมันจะ <laughs> นี่คืออะไรอ่ะ พิธีขอฝนแบบ ใหม่ๆเหรอ นี่ <laughs> เป็ด mutant คุณผู้ชมเคยดูไอ้พวกแบบ Big Bird ป่ะไอ้แบบเป็ดสีเหลืองๆตัวใหญ่ๆอ่ะ เหมือนเลยอ่ะ ไอ้ฝูงไก่ ชิคกี้ชักอยู่ไหนล่ะ มันต้องไม่อยู่ในนี้ดิ เฮ้ยแกเจอเพื่อนแกปะวะ ถ้าฉันเจอฉันก็ไปกับมันแล้วไม่รออยู่ไอ้พวกมนุษย์กินหรอกก็จริงของมัน ไอ้นี่ไง หัวลิมลิม โอ้โหแฮร์รี่ ยืนในคอกวัวที่ไม่มีวัวจริงๆ ทำไมรังผึ้งมันไปอยู่ในหลุมได้วะ เดี๋ยววัว วัว วัว หนีไม่พ้นหรอกเว้ย เดี๋ยวนะ มันเป็นวัวเก๊ทำไมมีเสียง มีนมให้ด้วย นี่รถน้ำ ไม่ใช่คันนี้ว่ะ ใช่ไหมมันจะมีหุ่นไลกาขึ้นไหม ต้องมีน้ำดิมันต้องเปียกดิ นั่นไม่ใช่ก็ เหมือนเป็นทะเลทรายนี่ป่ะ ตุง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  ตุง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  ก็ไปเล่นไปเรื่อย นี่รถน้ำ ไม่ใช่ ตัวอะไรมันร้องวะ เสียงมันดังขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นอาหารเย็นแน่ ไม่รอดหรอก เดี๋ยวก่อน มันมีรถน้ำอีกไหม ไม่ใช่ ไหนนะ นี่ปะ ริน เดี๋ยวนะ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  ไอ้นี่มันกองฟางดิ
Hello.
มัน ต้องอยู่ดิ ดีโดต้องอยู่ในนี้ดิ เอ้ยหมุนได้ด้วย ใช่ปะแน่ ด่านต่อไปด่านทะเลทรายไม่เอา นี่เกมนี้มันทำดีนะ ไอเดียมันดีอ่ะชอบมากเลย นี่เหลืออะไร กลางป่า มันบอกว่ามัน เหมือนไม่ได้รับความสนใจป่ะจากพวก ลูกค้าพวกนี้ นี่มีป่า ไหนนะ เดี๋ยวไอ้นี่น่าคุ้นๆนั่นไง รถวิ่งได้ปะ เอ้ย อยู่นี่ไง แกหนีไม่พ้น เหลืออันสุดท้ายสินะ มันต้องมีน้ำมันต้องมีน้ำนี่ไง นี่ไงนี่ไง แหม รดน้ำเหมือนฉี่เลย <laughs> ท่อฉี่ใหญ่ๆ โต๊ะนี่มาแล้ว วู้ ชิลจริงๆเลย bye bye ฟาร์มไปทะเลทรายกันต่อ โอ้โห โคตรจะแห้งแล้ง เอาล่ะครับผมว่าด่านนี้ไว้ต่อกันคลิปหน้ากันดีกว่า สำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับมีข้อติชมนำเสนออะไรก็ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ข้างล่างคลิปเลยก็ได้ครับผม วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ เอาเต้นกันอีก หยุด เอาเต้น หยุด เต้น หยุด เต้น <laughs> โคตรชอบ